สื <łość> ่อคนนะเมื่อนี้เราสักคนมาแม่ตลาดเช้าล่าเรืองกย่นล้างจากเาะเตรอาหเชื่อมี่พวกอุเซนกี่ครัาเอาจะไปสื่อมาเมื่อก่อนเี่ยกินตอนเท่ Yeah. <laughs> พื่อน่ากับพี่นะขึ้นมาตลดม่งน่นี่ทุกคนตอนนี้ก็ออกมาจากตลาดเลยเนาะคนน่ารักยริงเฮากัเลย ปลาสองตัวพอดีแซนหนึ่งเกาซิมหาพัน์ไหนกันพ่อพร้อมปนพื่อพร้อมวัวแบบเพื่อสลอกสลัดดูชวนนะผุนเนาะเอาไปเก็บตื่มอีูนะ่กันเอาะก่อยกินซูแม่เพื่นตอนเพี่แม่ก็พอเพื่อนเดี๋ยวไปพอกันเพื่อนนะเพียงเนาะเดี๋ยวมาพอกันทางเมื่อเอาก็สินทายคลิปกับตะแกดรดด้วยพี่น้องกันมาพออลไรก็ได้นะอะเนาะ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ตัดเ่าเพื่อนเลยนะเดี๋ยวขาซ้อ่นี้มาให้ร้านน่ะองกินะไนกินอะอะปดปีักไปารดปาุ่กิจจาด้อเด็กนอน้อกินอะน้องเอาอะไราหนอนนหนอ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 นอันทันนี่ว่าแะ ีิว่าเขาดิว่าเี๋วว่าเอาคนนายลายกันกินอะไวะขาสเฮ็ดก่อยปลากินตเพิ่้มันเด้ดปิ้งกินนะเดี๋ยวจะขอกันตอนเสียดก่อยปลากินคนพี่น้องทั่ไปของเฮียในตอนกระดาษ สบายดีเพี่นองตต่ปลามาตอนเพีนเนาะมาตะกนดังฝ่าางหมอแต่ปลามปนมาเห็ด็ิดถอยปลาเนี่ยนเหนื่อยเหมือนร้าน้ายร,ร้านเสือขึ้นเนียตนะ้นตัวเลยหรอแต่สีเป็นปลามากินน้่าคนกินซุ่มกันตอนเพีนแะ่เสียเดนะียงแ่าตะกน้งเก็บปลายูส,นสวนเนาะ นี่ว่าประกาศตอดยิงส่วนจ้ะนี่ประกาศกินนี่นี่ก็หนังเก็บอ่ะยิงกอดปลาปลากระเด็นนี่เนาะตอนนี้ก็ตัดฝ่ามาสวนป่าเพื่อนเนาะนะี่คือสวนมาสกุลเลยเนาะเมาสมเก็บประกาศตดตัวปลาก,กินกับก้อยกับงหางาอ,อนัน,อน,นเนี่ยป่าเป็นถ่ายอยู่กันนี่คือสวนมาสกุนเลย น,ะะน,นี่นะสวนเราสกคนตัวนี้เหมืสวนป,ป่าเพื่อนกินซุ้มเสียกันพีน่เนาะบอกว่าแบบอะไรเน่ากินศอกเน่ากินเสียเปียกอ่ะนะครัก็มาสู้กันกินเนาะให้เป็นมาเห็ดเท่ากับเป็นผู้ซอยเพื่อนย็บเอียงอะไรบ้างนี่ความเปรอมนี่คนนะ พอมปอนใส่ก้อยใส่ตบกินก้อยกินดาบหน่มันต้องพักได้อห,หรอไม่น้องเสียบรอพักมาได้พักเสียนี่พักกาดตดเสียแล้วนี่แอบทั้งฟังเล่าเอื่นมาพักกาดตดเนาะทั้งใคว่าเอืน่นพักกาดเนี้นก็ะมีน้องบัวะะก็สักคนนี้ได้นาะ ลกเอาิญเลยเพื่อนหากมันเท่ากับไปใส่ตุ่มไปเพราะอะไรทนี่ยวหาเรกเก็บเอาพักสีกันเน่อยพักสีนี่ก็ย้อนเอาหองในปัญหามองในมันถี่พักผิดพักปลอดส่านผิดเนี่ไอ้เหี้ คราฟซัดทำนี่เลยนะหมกทั่วไปใส่ก้วยทำน้ำอนะโอ้ยชิงไข่ก่อนพี่น้องไปใส่ตะ๊ะุ่มอันหนึ่งเพาะเหรอบักทั่วแล้วกว็นั่งเป็น,น,ปน,ออนปแล้วเพียงเนาะเดี๋ยวไปพอกันเยื่นข้ัววันนี่น้องไปเห็ดซอยป่าพันน้อยหนึ่ง นี่แตนนี้ก็จะปลาเพอเาทียนคั่วให้เนาต่างภา네กพกันพีน่น้องได้เนี่ยเขาต่างปลาเพื่เสื้อเดียบเลยสิก่อยสิปีเลยพี่น้องก่อยปลาพันปีก่อยปีพันปลามาตบมา อันหารปลาเส้นเกลือแล้วกันนะเดา๋ยเนาะปลาป้าไม่ไหม้ขาครอปลาหัว to ิดนะชีวะสกุลด่าที่น่อยักส่่นแค่ปลูกเองดินเองนะอยู่ตะก้กหอมปนเนาะี๋ยวเราเสนงานกนทีนะทีข้าวข้าวนะ

มวจหรอป่าน uh ี่บอกเนื้อปลาที่ตัวมันห้าปันเป็นดุเปนุกนหนึ่งมาสุกคนก็สอดปีแล้วเรียบร้อยนะล่อยปีม้ต้มปลาบงปลาเบงพ่อเป็นเมื่อเพื่ออะไรวะนี่ ขี้เมือนก็บทูนสมันทแ้งปั่นเสียบเสียบเลยพี่น้องมาได้กกินน้ำกันกินเขาทำกันทักกระได้ยังท้ามีแมุ่แม่จะส้ยังไงหระแม่ไปจเกลือยังเป็นเนื้อล้วปะยอะไปโผ่ันนป่าเป็นเน็้สาวสาวกอยส้างเป็นทุกเพ็ด Move right? right? in ong tony gà. này cà phua. Cà phua mi, uy mè. Pea cà phua, còi bì. No feet cà phua. Nhét liền, loại. Nhét nát trong. Cà phi cà phi nga, gặp vô yêu bụi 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 bụi

คอยตบใช่ไนมเอ่ยอ้ใช่น้ำส้มมันเป็นเนื้อเดียวกันนะมะปีนะกับจอยตอสบานองหน่าบอลคนนี้ติสอะนี่เนะจะซีซันเนาะ bùng sen anh nói được bình nước ọt sai được không nha bùn nước ọt ai đây ai đây bỏ nào bả này

ขาใส่ขาอ่อนเอกาเดี๋ยวไปปกกระกินนนมีเดียวปยป่อยีเลยก่อสิบปีมาเลยพี่น้องกินข้าเหมือนกันม <fal performance. S 2> ากี่คังกันลีสามอกขั่วยู่นี่ปลอก่่ต่างลอกินักมากนกใ่อล่อยนคุียาวบเยบเลนีาอก มามาไอ้ตันมาปารีปาลูน้ำหนักขรยตหนักไม่หนักใครเมย์จะพี่แม่พี่น้องกินเถอะต้องกันเด้อขรุนักไอ้ตันนั่งไอ้กองผูใหญ่ขรุหนักกองผู้ใหญ่น้ำานักขรุบหนักปาลุก็ต้องเท่าต่างว่าส่ก็ต้องเท่าบังลูกลูกใครลูกใครแต่ลูกเรื่องลูกใครลูกใครลูกใคล้วาลูก

กินวาอะไัดแล้วอาไกีนแ้วร่เสียดีตมก็เสียาก็เสียเแบบมีหัีปวดบ้าที่ปด้าน่อยสิปวดไหมอาร้านต่นขอทษพักังม่กินข้าวขว่าจะกินข้างนีครับใช่นองนี่หลน่องน่องอ่ะเนี่ย

Maybe.

ไปวันไหนเเคยเห็นไปเป็นทีนี่อาไปไปนไปแล้วส่ผ้าอับั้นอบน่ข้างเอาสองเปิดเดียวมันดาเปิดใม่ปุได้แล้วเย็นหน่อยก่เอแม่ก็หไม่้นห้างบ้านโกคได้ร้านโ จะมาดนีเวันเขาซายมาได้แบบนี้กันเดียวเดีวันไงวันนู้นวันนี้ไไม่ใช่่ัแ่จงเเดือนเดือนก็ในน้องี้ส่อละไปกตางองดีแล้วนักปรับปรับควานจยจ่ายมากม่กไม่า่งนพอม่จ่าย เนี limiting, ่ยด ja ok, <cient yal, S 1> ันปลูกเดียวเิ่งจะเ้ดูี่ครกูปอกป๊อกป๊กป๊อกปัอกป๊อกปนอกป๊อกป๊อกป๊อบป๊อกป๊อป๊นกป๊อกป๊อตากปนอะป๊กป๊อออกกกปอกปออี้อปกนกอกอ

มอัพนอ่นวยองเนาะียบบาสกุลขอโตยิงเสากันเยอไปน่อยสำหรับพิมีบาสกุลบาสกุลจะจไปเพียงเลี่ยเยน่อกันพี่พี่นะเนาะผมขอบใจเด้อติดต่เหมือนเนาะรายไปหน่อยงบแสนขีดได้ไหมไม่ได้ไปนู่นนี่